80นั่นแหละครับมาแล้วครับกับบั้นซ้ายศอกซ้ายของลำน้ำโขง ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับลำน้ำโขงครับข้ามโขงมาครับ แต่ว่าตอนนี้โดนเข่าของอนุรักษ์ กดลงมาตีครับ
แต่ถ้าเกิดช่วงนี้ก็จะข้ามลำน้ำโขงนี่ก็ขอเป็นสะพานแล้วกันนะครับถ้าเกิดทางเรือก็คงจะอันตรายครับ เอาลำน้ำโขงครับเป็นซ้ายเจอขวานะครับถีบขวาเอาไว้
ครับ เอาละเริ่มจะบรรเลงอาวุธใส่กันแล้วครับ กดมาตีครับอนุรักษ์แต่งตัวนานไม่ได้นะครับนี่ฮะถ้าแบบนี้ก็ ไม่ค่อยชัดครับ
จับได้ต้องตีเร็วครับอนุรักษ์นี่เป็นมวยเข่าโดยอาชีพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมาต่อยในวันลุมพินีหลายๆคนครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเสริมมาเพียบฮะ เนี่ยครับต้องมีความหลากหลายครับจังหวะจวนตัวมันงัดออกมาใช้ได้หมดนะครับหมัดขวาโดนซ้ายของลำน้ำโขงหงายท้องปางงางไป เอาละครับโดนนับ8ไปแล้วนะครับอนุรักษ์ครับเนี่ยครับดาวไปแบบนี้ยังไงก็ต้องโดนนับครับ
ครับคือหน้าเปิดครับเปิดก็โดนเลยครับจังหวะบวกซ้ายของลำน้ำโขงแม่นกว่าครับโอ้นอกจากอาวุธจะดีระบบป้องกันตัวก็ต้องดีด้วยครับมาแล้วครับลำน้ำโขงจ้วงแล้วครับกำปั้นซ้ายศอกซ้ายเอาละครับฟื้นหรือยังครับอนุรักษ์ฟื้นหรือยังเอาคืนด้วยแข้งครับ บวกหมัดเอ้าจังหวะนี้เสียหลักเอ้าโดนเหมือนกันครับ
โอ้โหเรียกว่าสุดคามุมเลยนะครับ โดนศอกครับ
โอ้
ยังเป๋อยู่นะครับ
คือ
อนุรักษ์ครับเนี่ยเวลานะครับวันลุมพินีครับเนี่ยครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับจ้วงครับเนี่ยครับ เปิดก่อนได้เปรียบแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับแง่หงายท้องปางงางในยกแรกเลยนะครับ
โอ้โหคือนับแรกก็ยังไม่หายเมาครับพอบวกแล้วก็โดนอีกครับทางด้านอนุรักษ์นี่ครับแม่นกว่าแล้วก็หนักจริงๆครับวันนี้ทางด้านลำน้ำโขง โอ้โหปิดเกมได้ในยกแรกครับ นี่ครับพายุหมัดบล็อกไม่อยู่ครับพยายามบล็อกแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ โดนจนได้ครับ นี่ครับต่อยฝ่ากาดไปเลยครับหมัดของลำน้ำโขง มา เป็นชุดครับปักเขาให้ครับหมัดนี้แหละครับ
โดนเต็มๆเลยนะครับหล่นไปแล้วครั้งนี้เป็นหล่นครั้งที่2นะฮะใช่ไหม
นี่สุดท้ายแล้วครับ
โอ้ครั้งที่ 3นะครับ